ขอให้ประชาชนไม่ต้องตกใจนะคะตอนนี้เราควบคุมสถานการณ์ได้แล้วก็ยังไม่มีเหตุอะไรนะคะเพราะว่าอย่างที่เรียนว่าดิฉันได้สั่งการให้ทางด้านหน่วยความมั่นคงทางกลาโหมแล้วก็ทางตำรวจแห่งชาติติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะก็เดี๋ยวรอหลังจากที่สรุปจบแล้วเดี๋ยวทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติคงจะแถลงข่าวเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ค่ะไม่ค่ะไม่ใช่ค่ะจริงๆเราก็ติดตามอยู่ทุกการเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ได้เพิ่มกำลังในการดูแลโดยเฉพาะในส่วนของสาธารณะนะคะที่สถานในที่สาธารณะต่างๆ
ตรงนี้มันจะมีเครือข่ายอื่น
ก็ขอให้ประชาชนคนไทยไม่ต้องห่วงนะคะในความปลอดภัยต่างๆค่ะเพราะเราติดตามค่ะ
ทำไมอิสราเอลเขาถึงได้ออกมาระบุว่ามันจะมีเหตุเกิดขึ้นนะคะก่อนวันที่ 12 กุมภาพันธ์
ไม่หรอกค่ะเหตุเนี่ยไม่มีค่ะก็ยืนยันค่ะเรามีการตรวจก่อนเราไม่ได้รอให้เหตุเกิดแล้วมาตรวจนะคะเราจะติดตามข่าวสารทุกการเคลื่อนไหวอยู่แล้วถ้าไม่งั้นเราคงจะทำงานไม่ได้เร็วอย่างนี้นะคะ
วัน
ผู้ก่อการร้าย
นี้ตอกย้ำ
ค่ะก็เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเพราะว่า
14 ประเทศออกแถลงการหรือเปล่าคะท่านนายกคะ
ขอความหน้าสื่อมวลชนนะคะเพราะเนื่องจากในหัวข้อต่างๆเหล่านี้เป็นความมั่นคงอยากขอให้เราสรุปสำนวนก่อนแล้วเราจะชี้แจงแต่ขอให้เรียนพี่น้องประชาชนว่าไม่ต้องตกใจทุกสถานการณ์เราควบคุมไม่มีปัญหาค่ะแล้วก็ยืนยันในความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนแล้วก็